สวัสดีครับวันนี้มาพบกับคุณน็อตเช่นเคยนะครับออกกำลังกายง่ายๆอยู่ที่บ้านนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราจะอยู่กันในท่านะครับกระโดดนะครับยกเข่าสูงนะครับ นะครับท่านี้เอาไปฝึกในการฝึกเพิ่มพลังกล้ามเนื้อขานะครับ ดูนะครับตัวอย่างนะครับเราจะกระโดดแล้วก็ยกเข่าขึ้นมานะครับให้ สูงที่สุดนะครับประมาณ เห็นไหมครับ เนาะคล้ายๆกระโดดสูงนะครับแต่ให้ยกเข่าขึ้นนะครับท่านี้จะเห็นได้ชัดนะครับนักกีฬาวิ่งจะใช้เป็นประจำนะครับเพิ่มพลังกล้ามเนื้อขานะครับ โอเคนะครับเรายืนนะครับเท้าประมาณช่วงไหล่ของเรานะครับ นะครับเราย่อลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็เช็คตัวนะครับดันตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ยกเข่าให้สูงนะครับตัวตั้งตรง เราจะทำทั้งหมดสองรอบนะครับรอบละสิบครั้งโอเคนะครับ พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วดูด้านหน้านะครับรอบแรกนะครับพร้อมแล้วเริ่มอึ๊บหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าสิบ เราพักสามสิบวินะครับ มาดูด้านข้างนะครับ สิ่งสำคัญนะครับเวลากระโดด นะครับอย่างอตัวนะครับตัวตั้งตรงโอเคนะครับ สามสิบวิห้าแล้วนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปเอ๊บ หนึ่งสอง เก้า สิบ โอเคนะครับ ได้เหงื่อพอสมควรนะครับกระโดดยกเข่าสูงนะครับ สองข้างนะครับพร้อมกัน สิบครั้งนะครับสองรอบนะครับพักระหว่างรอบสามสิบวินาทีนะครับ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้ Kru Notz ดูด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว Kru Notz ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe